The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ 7 วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้
Welcome to my class. My class here.
เจอเธอมาก่อนตั้งนานแล้ว ไม่เคยพูดคุยกันสักครั้ง ยังคงเฝ้ามองต่อไปอย่างนี้ไม่กล้าจะบอกไป
มองเธอแป๊บเดียวก็หวั่นไหวมองไปเขินไปหัวใจฉันบังเอิญเผลอใจที่ไรสตันไม่กล้าขยับเลย
ใกล้เท่าไหร่ยิ่งทำให้ไหวหวั่นท้องฟ้าสดใสขึ้นทันตา
ชอบแต่ไม่ทักไปทำไงหัวใจก็เก็บไม่ไหวซะแล้ว
ช่วยฉันได้พูดความในใจให้เธอฟังสักที ก็ฉันน่ะแอบชอบเธอมาสักพักใหญ่ ไม่ไหวถ้าเจอหน้าเธอคงเป็นลมไปทุกที อาการใจบางหวั่นไหวเมื่อไรที่เรามาใกล้กันก็ฝันเธอลอยไปไกล ก็ฉันน่ะเก็บซ่อนรักไว้ในหัวใจ ไม่ไหวอะเธอน่ารักเกินไป โอ้ฉันรักเธอเมื่อพบเธอชอบจังเลย
ไม่เคยเปลี่ยน
แต่ไม่กล้าบอกว่าชอบเธอมาสักพักใหญ่แล้ว ไม่เคยเข้าใจแบบคนอื่นเขาทำไมยากเย็นขนาดนี้ หรือเราต่างหากที่คิดไปไกลซะเอง
ก็ชอบเธอตลอดไม่เคยเปลี่ยนทักมาบ่อยๆหัวใจก็สั่นจะก็รอตั้งนานไม่บอกเธอสักที I'm just a girl ที่อยากให้ you love me
ใกล้เท่าไหร่ยิ่งทำให้ไหวหวั่นท้องฟ้าสดใสขึ้นทันตา
ชอบแต่ไม่ทักไปทำไงหัวใจก็เก็บไม่ไหวซะแล้ว
ช่วยฉันได้พูดความในใจให้เธอฟังสักที ก็ฉันน่ะแอบชอบเธอมาสักพักใหญ่ ไม่ไหวถ้าเจอหน้าเธอคงเป็นลมไปทุกที อาการใจบางหวั่นไหวเมื่อไรที่เรามาใกล้กันก็ฝันเธอลอยไปไกล ก็ฉันน่ะเก็บซ่อนรักไว้ในหัวใจ ไม่ไหวอะเธอน่ารักเกินไป โอ้ฉันรักเธอเมื่อพบเชอบจังเลย
ไม่เคยเปลี่ยน
แต่ไม่กล้าบอกว่าชอบเธอมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามัน work หรือเปล่า เธอจะมองมาที่ตรงนี้หรือเปล่า ลองบอกทุกเรื่องราวที่มี หัวใจฉันมีแต่เธอรู้ไหม ช่วยฉันรับฟังความในใจเหล่านี้ ก็พอ ก็ฉันน่ะแอบชอบเธอมาสักพักใหญ่ ไม่ไหวถ้าเจอหน้าเธอคงเป็นลมไปทุกที อาการใจบางหวั่นไหวเมื่อไรที่เรามาใกล้กัน ก็ฝันเพ้อลอยไปไกล ก็ฉันน่ะเก็บซ่อนรักไว้ในหัวใจ ไม่ไหวอะเธอน่ารักเกินไป ฉันรักเธอเมื่อพบเธอ
ชอบจังเลย ไม่เคยเปลี่ยน
แต่ไม่กล้าบอกว่าชอบเธอมาสักพักใหญ่แล้ว
กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week นะครับ เทปนี้เราอยู่กับสาวๆ วง My Class ครับสวัสดีคร
ไมค์ครับครับสวัสดีครัับ
บ ครับ ผมเอสกล้วยไทยนะครับ
ครับผมนุกเวอร์ซัสครับ
มาทำความรู้จักกับ 3 คนดีกว่าวันนี้เป็นตัวแทนมา
ครับ
3 คนจริงๆ วงนี้มีกี่คนนะฮะ
จริงๆมีหก
มี 6 คนนะครับ
โอ้มีหกคน
3 คนที่มาวันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวได้เลยครับ
ค่ะก็เริ่มจากทางนี้ก็ได้นะคะพิมพ์ยูไมคลาสค่ะ
ครับ
น้องพิมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพลอยฝนไมคลาสค่ะ
พลอยฝนครับ
สายฝนครับ
สวัสดีค่ะเกรซ My Class ค่ะ
น้องเกรซนะครับ อีกที่เหลือชื่ออะไรกันบ้างครับ
ต้องแนะนำตัวแทนเพื่อนละ
ค่ะที่เหลือนะคะก็จะมีแบมมีซีเน่แล้วก็มีพี่เคลียร์ค่ะ
อืม
นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง My Class นะครับที่ให้เกียรติกับทาง
ครับผม
BananaMaxTV
ค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ได้มาพูดคุยถึงซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่จริงๆ
ครับผมพี่
เคยเจอน้องก็ตามงานแล้ว เพราะว่าเราไปงานไอดอลก็จะเจอ
ใช่ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้คุยกันแบบ เขาเรียกว่าเจาะลึกถึงความเป็นมาของวงด้วย
เจาะลึกว่าแต่ละคนเป็นยังไง สมาชิกแต่ละคนทำอะไรกันอยู่
ใช่ ใช่ครับอ่ะโอเค
ครับ
น่าจะต้องมาทำความรู้จักกันต่อเมื่อกี้
อ่า
รู้แล้วว่าชื่ออะไร แต่ว่าอยากรู้ว่าแต่ละคนตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างนอกจากทำวงนี้ครับ อือหือ
พี่พิมพ์
<laughs> เอาเกี่ยงกันละ
ทำอะไรกันอยู่นอกจากทำวงยากละก็
ครับ
อ่า
คือ
ตอนนี้เรียนอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้จริงๆก็คือหนูเรียนจบแล้วค่ะก็คือทำงานอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม อ่า
ครับ อือหือ
ครับ
ครับ
ค่ะหนูเรียนอยู่ค่ะปีสองกำลังจะขึ้นปีสามค่ะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ปี ครับผม
ค่ะก็กำลังเรียนอยู่เหมือนกันค่ะก็ปีสามกำลังขึ้นปีสี่ค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
อ่า
วิศวะนะครับ
โอเคครับ
อ่า
ทีเนี้ยชื่อวงของเราเนี่ย My Class ที่มาที่ไปคือยังไงเอ่ยทำไมถึงต้องเป็นชื่อวง My Class ลองเล่าให้ฟังที
โอเคค่ะก็วง MINDCLAZZ ของพวกเรานะคะก็ เป็นการรวมคำสองคำค่ะก็คือคำว่า mind นะคะที่แปลว่าจิตใจนะคะแล้วก็คำว่า class นะคะที่แปลว่าห้องเรียนนะคะก็คือความหมายเนี่ยก็คือไม่เพียงแค่ว่าพวกเราเนี่ยจะช่วยดูแลจิตใจของทุกคนเนาะหรือว่าแบบทำให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราแต่ว่าเราก็ยังสร้างสรรค์ความรู้สาระต่างๆนะคะให้กับทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่
อื
อืมเป็นอีกหนึ่งห้องเรียนที่น่าเรียนฮะ
มลึกซึ้ง อ่า
ใช่ค่ะ <laughs> น่าเรียนใช่ไหมคะ
<laughs> นะครับใช่ใช่ใช่นะครับ
เปรียบเสมือนว่าวงเนี้ยเป็นห้องเรียนแล้วน้องๆเป็นอาจารย์ที่ถ่ายทอดความรู้
อ่าฮะ ครับ
อ่า หรือมองอีกมุมหนึ่งก็แฟนคลับก็อาจจะเป็นอาจารย์ที่คอยถ่ายทอดความสุขให้กับน้องๆได้เช่นกัน
นะครับ อือฮึ ใช่ครับ โอ้ความหมายดีมากนะครับนะครับ
ใช่ค่ะ
My Class นะครับชื่อวงอ่ะมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้เราเปิดเพลงมาให้ฟังแล้วด้วยสำหรับเพลงที่ได้ฟังไปชื่อเพลงว่า
ใช่ค่ะ พูดเอ้ยก็ฉันไม่ใช่แอบชอบค่ะ
ก็ฉันน่ะแอบชอบ
<laughs> ครับ
มีหลายเพลงค่ะ
ใช่
ลองนิดนึง
คือตอนนี้ปล่อยมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ฉันน่ะแอบชอบนี่ซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ซิงเกิลที่สอง
เป็นซิงเกิลที่สอง
ที่สองแล้ว
ค่ะ
อ่า
โอเคพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าตั้งแต่ชื่อเพลงน่ารักมากแล้วตัวเพลงก็น่ารักด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเพลงเนี่ยความหมายของเพลง ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอือหือ
ค่ะก็จริงๆตามชื่อเพลงเลยนะคะคือชื่อเพลงก็ฉันน่ะแอบชอบแล้วเนื้อเพลงเนี่ยก็จะประมาณว่าเราอะแอบชอบคนคนหนึ่งมานานแล้วแต่ว่าก็มีความเขินความ
อืม
เออ
อะไรยังไม่กล้าที่จะเข้าไปหาเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับแบบเราชอบเขามากเลยเราจะทำยังไงดีแบบเขาน่ารักจังเลยแบบโอ๊ยจะเป็นลมอยู่แล้วอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ยมีความแบบน่ารักค่ะใช
ใช่น่ารักน่า
่
อือหือ
รัก
ในโทนของดนตรีอยากรู้ว่าเบื้องหลังใครมาทำ เนื้อเพลงใครมาทำดนตรีให้บ้างครับผมในทีมทำเพลงครับผม
จริงๆโปรดิวเซอร์ที่แต่งเพลงหลักๆนะคะมีคนเดียวค่ะก็คือพี่เขาทำเยอะมากคือทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เนื้อเพลง arrange
อือหือ ครับ อ่า
อื
compose อะไรอย่าง
ม
ครับผม
งี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีพี่CEO
ครับ
ของวงเราไปช่วยเหมือนกับว่าทั้ง arrange แล้วก็
ช่วยงาน
อือหือ
compose ด้วยค่ะ
ช่วยอะไรใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เหมือนช่วยกันใช่
ครับ
ช่วยปรับช่วยแก้ให้ดีขึ้น
อ๋อ ครับก็มีทีมพี่ๆจริงๆแล้วเรียกกันเป็นค่ายเพลงไหมฮะหรือว่าเป็นการรวมตัวกันทำวงนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ ไม่เออไม่ใช่ค่ายเพลงค่ะ
เป็น
อืม
ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
ทำในเพลงนี้เท่านั้นค่ะใช
ครับ อือฮึ
่
อ๋อ
อ๋อเราทำ
แล้วเท่ากับว่าตอนนี้น้องๆเนี่ยยังมีสังกัดไหม
ก็เป็นเหมือนพวกเราเหมือนครอบครัวไมค์คาร์นะคะที่แบบว่าพวก
อ่า
อ๋อ
เรามาอยู่ร่วมกันแบบทำร่วมกันอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ครับ อือฮึ ทำกันมาสองเพลงแล้วพูดถึงบรรยากาศการบันทึกเสียงหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อ่า
อือฮึตอนทำเพลงกัน
อ่า
ค่ะ
บรรยากาศอ่ะ
ก็วันนั้นนะคะจริงๆพวกเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบหลายชั่วโมงมากนะคะในห้องอัดใช่เพราะว่าด้วยความที่
นาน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 มาก
member ก็มีถือว่าก็ค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะ
ห้าคน
อ่าฮะเออห้าคน
ครับ
ห้าคน
ก็เยอะแหละมั้งแล้วก็ทุกคนก็จะมี part ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
คะก็เหมือนกับว่า จริงๆถ้าเป็นส่วนตัวหนูวันนั้นหนูไม่ค่อยกดดันหรือตื่นเต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับด้วยความที่เพลงมันเป็นเพลงน่ารักเป็นป๊อปสดใส
ใช่ใช่
อือหือ
ด้วยค่ะก็เลยอยากให้เพลงมันออกมาไม่ได้กดดันคือให้มันมีความน่ารักให้มันออกไปด้วยความรู้สึกแบบนั้นมากกว่าค่ะถ้าตัวหนูหนูก็ไม่ได้ใช้เวลา
อือหือ
นานเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าวันนั้นรู้สึกสนุกมากๆเพราะว่าเป็นการเข้าห้องอัดที่รู้สึกว่าจริงจังแบบจริงๆแล้ว
อืม
ใช่
มีการ
อ่า
ใช่ใช่
คอรัสอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อือหือคนอื่นเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ
ก็อย่างของหนูก็แบบตื่นเต้นมากค่ะแบบว่าเป็นการอัดเพลงครั้งที่สองของพวกเรานะคะแล้วก็แบบว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะพลิกกว่าเพลงก่อนๆเพลงที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอย่างสิ้นเชิงเลยแบบเพลงนี้ก็คือจะแบบน่ารักสดใสอะไรอย่างงี้ก็แสดงถึงความเป็น
อ่าครับ อืม ครับ
My Card ก็ตอนนั้นก็กดดันว่าออกมาจะชอบไหมแบบมันพลิกแนวเลยนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ผลตอบรับก็คือดีมากๆค่ะ
ครับผมอีกคนหนึ่งครับผม
ก็อย่างเกตก็คือเพลงก่อนหน้าคือเพลงพูดได้ไหมใช่ไหมคะก็คือจะเป็นแนวเท่ๆเลย fierce ไปเลยแต่พอมาเพลงเนี้ยก็คือแนวหวานเลยซึ่งเอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานหลายคนรู้ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานแล้วพอแบบ
อืม <laughs> อือหือ
จะต้องมาอัดเพลงคือทำกันบ้านหนักมากเพราะว่าเราไม่ใช่คนหวานน้ำเสียงเราก็ดูห้าวๆอย่างเงี้ย
ครับ อือหือ
ก็เลยแบบว่าต้อง พอไปอัดอะมันก็ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็
ครับ
วันนั้นนะที่ไปอัดอะก็คือหนูอัดรอบนึงแล้วแล้วสรุปคือจะต้องอัดท่อนแบบอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สรุปคือมันอารมณ์มันไม่ถึงเพราะว่า
โน
อ๋อ
ใช่เพราะว่าแบบว่า คนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ต้องร้องก่อนหน้ายังไม่ได้เข้าอัด
อ่า
อืม
ใช่ค่ะก็ต้องให้แบบอย่างน้องเป็นคนร้องเริ่ม
เป็นไล่ขึ้นมา
ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อน
ก็ต้องมาเริ่มใหม่
ใช่ก็ต้องให้น้องมาเริ่มก่อนแล้วก็รอหนูก็ต้องนั่งออกมารอแล้วก็
ครับ อือหือ
รอรอรอให้น้องร้องให้ปีเม่ร้องให้แบบสมาชิกคนอื่นร้องก่อนแล้วแบบมันจะปูอารมณ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
บิวขึ้นมา
อืม
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอาจจะแบบ
ครับ
มีต้องใช้เวลาตรงนั้นด้วยแต่ก็แบบเออสนุกเพื่อนก็บิ้วกันแบบสนุกมากวันนั้น
<laughs> แต่ก็ใช้เวลาวันเดียว
วันเดียวค่ะวันเดียว
วันเดียว
โอ้
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าโอเค
ถือว่าน้องเก่งมากครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
วันเดียวอัดจนจบเพลงได้
เนาะ ใช่ครับเพลงนี้ก็สไตล์เป็นป๊อปเป็น T-pop เนาะความรู้สึกก็คือแบบใสๆแล้วก็เหมาะกับสไตล์ของยุคนี้รวมทั้งจริงๆเพลงนี้มีท่าเต้นมีอะไรด้วยไหมฮะในการ
T-pop ครับพี่
มี
ทำงาน
มีค่ะ
ค่ะ
อ่า
มีใน TikTok ด้วยค่ะ
อ่
อ่
ใช
า
า
่
เล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆท่าเต้นเนี่ยเราดีไซน์กันยังไงครับผมมีใครสอนอะไรยังไงบ้างครับผม
ถ้าเต้นมาอย่างไร
อือหือ ของตัววงเลย
ค่ะก็ของเราก็จะมีครูค่ะแบบว่ามาสอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อือหือ
อือฮึ
ก็เป็นครูจาก DP ค่ะก็
อ่า
DP Dance
อ่า
DP Dance Studio ใช่
Studio
ครับผม
ค่ะ ก็จะคอยออกแบบท่าเต้นแบบสอนเต้นพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบปูพื้นฐานแบบช่วยกันคือคนเต้นแต่ละคนนะคะพื้นฐานคือไม่เท่ากันเลยใช่ค่ะบางคนก็แบบเต้นมาก่อนหรือแบบไม่มีพื้นฐานอะไรเงี้ยก็แบบว่ามา
อืม
คุณครูก็ช่วยใช่
จูนเข้ากันใช่ค่ะ
อือหือ
จนเป็นไมค์คลาสทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของ costume วงล่ะ
อ่า
อ่ะ costume วง
อ่า
Costume ก็คือของพวกเราไมค์คัสอะค่ะแต่ละคนก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันก็จะช่วยๆกันใช่ไหมคะใครแบบอ่ะตัดคลิปได้อะไรอย่างนี้หรือว่าใครแบบว่าออกแบบเสื้อผ้าได้อย่างของเราก็คือเป็นพี่เคลียร์ค่ะเพราะพี่เคลียร์จบด้านนี้มาโดย
อือหือ อืม ครับ
อืม
เฉพาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยมาช่วยๆกันค่ะ
ก็เป็นสมาชิกอีกคนหนึ่ง
แต่ว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลที่แล้วคนที่ออกแบบชุดคือฟีเม่ค่ะ
อืม
ใช่เขาเป็นคนวาดแล้วก็ให้ทุก
อืม
ครับ
คนมาเลือกว่าทุกคนชอบชุดไหน
อ๋อดีไซน์กันเองด้วย
ใช่
ดีมากครับเก่งมากเลยครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สามารถดีไซน์เสื้อผ้ากันเองได้ด้วย
นะฮะ
สุดยอด
อ่ะเพลงที่ปล่อยกันไปแล้วก็คือตอนนี้ก็เริ่มที่จะได้ดูการแสดงสดของเพลงนี้แล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงความรู้สึกที่ไปเล่นมาแต่ละงานดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสามคนเนี้ยใครประทับใจงานไหนมากที่สุด
อ่ะ
เท่าที่เราไปโชว์
คนละงานเลย
อ่ะ
คนละงานเลยได้เลยได้เลย
คนละงานเลยเล่ามาเลยทีละคนเลย
ถ้าเป็นงานหนู ถ้ารู้สึกว่าประทับใจชอบที่สุดน่าจะเป็นงานที่สยาม Walking Street ค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเป็นงานที่หนูรู้สึกว่า เป็นงานที่โชว์กับ Public จริงๆ ที่ไม่ใช่แค่แฟนคลับ
ครับ
แต่เป็นทุกคนที่เดินผ่านมา
อืม
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจด้วยแล้วก็เป็นเหมือน moment หนึ่งที่เราจดจำมากๆค่ะใช่แล้วก็เป็นเพราะเป็นครั้งแรกที่เราโชว์นานมากที่สุดด้วยค่ะ
อือฮึ
ใช่ใช่ค่ะ
คือไม่เคยโชว์นานขนาดนั้นมาก่อนด้วยมันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
วันนั้นซัดไปกี่เพลงครับ
โอ้
โอ้
แปดป่ะแปด
ใช
อุ้ยน่าจะเก้า
่
โอ
โห
มัน้เกือบ10 อ่ะใช่
เกือบ 10ค่ะเกือบ10
โอ้โห
โห
ใช่ใช่ค่ะคือ
น่าจะเกือบ
ถือว่านาน
ร้านเหมือนเป็น
ถือว่าเยอะเยอะ
จริง
มินิคอนเสิร์ต
จริง
ๆอืมประมาณ45นาทีได้ไหมฮะประมาณนั้น
เลยค่ะใช่ เกิน
หรือว่าเกินแล้ว
เกิน
น่าจะเกินนะพี่
เป็นชั่วโมงเลย
เกินเพราะว่ามี MC
ใช่
อ๋อใช่
ด้วย
อ๋อ
ใช่โอ้
เฉลี่ยเพลงหนึ่งอ่ะ4 นาทีแล้วกว่าน้องจะพูดขึ้นอีกแต่ละเพลงอีกอย่างน้อยต้องมีชั่วโมง
ใช่
คือเราไปสังเกตเวลาเราเจอเวลาไปงานดูงานไอดอลนะบางทีก็
ครับ ครับพี่
มีโอกาสได้เล่นแค่สองเพลงสามเพลงซะส่วนมาก งานที่ได้เล่นยาวๆอย่างเงี้ยน้อยน้อยเออแล้วก็
ผมเคยเจอเต็มที่ก็5เพลง
เนาะ
ต่อหนึ่งงานอย่างเงี้ย
ไหวกันใช่ไหมครับเพลงท้ายๆนี่แบบแรงเป็นยังไงบ้าง
แรงไม่ตกค่ะเพราะว่าเรา
สนุกค่ะจอย
โอ้
สนุกค่ะใช่เราเต็มที่ค่ะ
อืม ครับโอเคคนอื่นๆแล้วครับมีโชว์ไหนอีกที่
ครับ
ค่ะ
ประทับใจ
สำหรับหนูนะคะหนูชอบเป็น debut stage ค่ะเพราะว่าคือก่อนอื่นตอนนั้นคือแบบเป็นช่วงโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วแบบตอนนั้นหนูก็แบบติดอะไรอย่างงี้ทำให้แบบว่า
อือหือ
stage debut อะค่ะมันต้องเลื่อนอะไรอย่างงี้แบบคือมันมีอุปสรรคมากมายตอนเดบิวต์อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแล้วก็การขึ้นเวทีครั้งแรกคือหนูตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูชอบร้องชอบเต้นแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแบบศิลปินไอดอลอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
อืม
แล้วพอเราได้มายืนจุดนั้นนะคะคือแบบก็แบบดีใจแล้วก็แบบมีความกดดันเล็กๆว่าเราจะทำได้ไหมแต่พอผ่านอันนั้นไปได้ก็คือแบบว่ามีความสุขมากๆค่ะ
อือหืออืมอีกคนครับ
โอเคค่ะก็จะไม่พูด2 stage นั้นละกันเพราะว่า
อ่า
พูดกันไปหมดแล้ว
อ่ะ
ได้ครับ
พูดเป็น debut stage เพลงซิงเกิลที่2 ค่ะ
อือหือ
อ่ะว่ามาเลย
ซิงเกิลก็คือครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ทำการแสดงบนเวทีก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่ามันต้องมีทั้งท่าเต้นด้วยที่แบบว่าเราแบบเต้นกันมาใช่ไหมแล้วก็ยังจะต้องมีแปรแถวด้วยแล้วก็ยังมี MC มีแบบว่า บิวอารมณ์ความน่ารักขึ้นมาอีกมันก็จะมีความแบบเฮ้ยเราต้องบิวยังไงอะน้องพลอยฝนช่วย
อื ม
อืม
พี่หน่อยอะไรเงี้ยคือแบบข้างเวทีแบบน้องพลอยฝนช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้หนูแบบแบบเราเคยกลัวความน่ารักมาก่อนอย่างเงี้ยพอแบบขึ้นเดบิวต์พอ
อืม
debut stage เพลงซิงเกิลที่2ที่มันมีความน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็แบบได้สัมผัสถึงความน่ารักแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้ว
อืม
อืม
แฟนคลับก็ให้การตอบรับที่ดีค่ะก็บอกน่ารักมากชอบเพลงนี้มากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นความภูมิใจที่แบบเพื่อนๆช่วยกันให้แบบโชว์นี้มันดีมันน่ารักอะไรเงี้ยค่ะทั้งๆที่เราก็ตื่นเต้นกันทุกคนเลยใช่
อืม ครับ อืมเป็นสามงานที่ประทับใจของแต่ละคน
ใช่
เสียดาย
นะครับ
ค่ะ
สมาชิกมาไม่ครบไม่งั้นเราได้เล่าให้ฟังต่อ
อ่าฮะ
เสียดาย
ทีนี้
อ่าฮะ
เราพูดถึงงานที่เราชอบกันไปละ
ใช่ค่ะ
อ่ะในอนาคตเนี่ยเร็วๆเนี่ยจะมีงานอะไรไหมของวง
อืม หลังจากวันนี้ไปมีคอนเสิร์ตที่ไหนยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จริงๆจริงๆมีงานเรื่อยๆค่ะก็
ครับ
อืม
อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามทางแฟนเพจ
อ่า
Facebook ของพวกเรามากกว่าค่ะจะได้มีการ
อ่า ครับ
confirm งานแน่นอนค่ะ
อ่าได้เลย
อ่าโอ
ใช่
ครับผม
เค
ค่ะก็แฟนเพจ Facebook ของพวกเรานะคะก็ MINDCLAZZ นะคะ MINDCLAZZ ค่ะ
อืม
นะ
ครับผมโอเคงั้นมาเจาะลึกแต่ละคนกันดีกว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนนี่มีทั้งเรียนจบแล้วการทำมีการทำงานการแบ่งเวลาในการมาทำวงตรงนี้ก็เชื่อว่าแน่นอนมันก็ต้องมีอุปสรรคมีการ
ครับผม แบบ
เตรียมตัวยังไงกันบ้างในการทำงานในตรงนี้นะครับอยากจะทราบว่าแต่ละคนเนี่ย mission ของตัวเองอะนอกจากทำวงเสร็จ ชีวิตประจำวันหรืออนาคตเราอยากเป็นอะไรกันบ้างอยากทำอะไรกันบ้าง
การวางแผนในอนาคตนะครับ
อือฮึ
อืม
อ่า
อ่า
ถ้าไม่ได้แบบว่าทำงานด้านไอดอลอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบเป้าหมายที่เราอยาก
ใช่
อ่าใช่
ทำประมาณ
อ่าใช่
ใช่ใช่
นี้ใช่ไหมอ๋อเอาพี่
ครับ
อยากรู้ว่าอยาก
พิมพ์ก่อนนะพี่พิมพ์ก่อนนะ
ทำอาชีพอะไรกันบ้าง
อ๋อจริงๆก็หนูเป็นคนชอบเรื่องของดนตรีอยู่แล้วค่ะก็
อืม
อืม
คือก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่า ในอนาคตอะไรแบบนี้ก็อยากจะทำลองทำเพลงเองบ้างเขียนเนื้อเพลงบ้าง
อืม
compose arrange บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คลุกคลีอยู่ในวงการดนตรีแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะลองหมดเลยค่ะ
ครับ
อืม
อือฮึ
โอเค
ครับต่อเลยครับ
ค่ะอย่างของหนูนะคะถ้าไม่ได้มาเป็นไอดอลอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อยากจะแบบว่าตั้งใจเรียนแบบว่ามุ่งมั่นทางการเรียนไปเลยเพราะแบบหนูอะอยากต่อแบบไปถึงปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เยี่ยมเลย
number one เยี่ยม
ใช่แล้วแบบอยากจะแบบประกอบธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่าง
อ่าฮะ
เอ้ย
นี้ใช
อื่ ม
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ค่ะถูกค่ะ <laughs> ใช่ถึงแบบตอนนี้หนูมาทำไอดอลใช่ไหมคะหนูก็
ครับ
จะตั้งใจทำตรงนั้นควบคู่ไปด้วยค่ะ
อือฮึ ครับผมอีกคน
ถ้าแบบว่าไม่ได้เป็นไอดอลใช่ไหมคะจริงๆแล้วอยากพอได้ลองฝึกงานเนี่ยค่ะช่วงนี้หนูฝึกงานใช่ไหมคะ
อืม
ได้เจอแบบ feel ของตัวเองอะค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้อินกับการที่จะเป็น specialist เขาคือแบบว่าเหมือนแบบ
อืม
เป็นผู้ช่วยหมออะค่ะที่เป็นเครื่องมือหมออะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนใจด้านนั้นก็อยากที่จะไปทำด้านนั้นอินหน่อยช่วงนี้ค่ะ
ครับ อือหือ อือหือ
แต่ว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนค่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เอาที่ชอบส่วนตัวตอน
เอาตอนนี้ก่อน
ใช่ค่ะความ
ปัจจุบันก่อน
ปัจจุบันก่อน
ใช่ค่ะปัจจุบัน
ทีเนี้
นะครับ
สำคัญที่สุด
ยนะ ตอนนี้เราก็ยังเป็นไอดอลอยู่
ใช่ค่ะ
เราคาดหวังกับการเป็นไอดอลของเราเนี่ยไปถึงระดับไหน
อืม
จะทำไปอีกนานไหมแล้วก็คิดว่าวงนี้จะไปยังไงกันต่อบ้างครับอยากรู้ความคาดหวัง
ค่ะ ก็อยากทำให้แบบเต็มที่ที่สุดพากันไปให้ได้ไกลเท่าที่เราจะไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ใช่เพราะว่าเหมือนเราเริ่มมาด้วยกันทำไปด้วยกันแล้วก็อยากว่าแบบพากันไปถึงเส้นชัยเนาะว่าแบบ
อืม
ยังไงแบบ เห็นพี่ๆวงแบบที่เขาแบบว่าสูงๆใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ใหญ่
อืม
ค่ะเราก็อยากไปอยู่จุดๆนั้นบ้างใช่ค่ะตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผลแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วแล้วก็คิดว่า
ครับผม อือฮึ
My Class ต้องไปให้ได้แน่ๆค่ะ
อือฮึ เยี่ยมนะครับ
ดีมากครับ
ๆน้องตอบดี
ถือว่าเป็น attitude ที่ดีนะฮะ
ครับ
เพราะว่าทุกวงแหละไม่ว่าจะเป็นวงร็อกวงเมทัลมันจะต้องมีจุดที่เราจะต้องทะยานไปให้ได้พอมันไป step หนึ่งเราก็อยากจะไปอีก step ต่อไปมันก็เป็นขั้นตอนเป็นขั้นบันได
ครับ อือฮึ
ซึ่งก็ดีแล้วที่น้องๆมี attitude ในส่วนตรงนี้
ครับ
เป็นพลังบวกดี
อือฮึอ่ะ ช่องทางการติดตามของแต่ละคนบ้างครับนอกจากของวงแล้วเมื่อกี้ที่เรารู้ชื่อไปแล้ว
อ่ะ
ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ ก็ ค่ะช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะก็ตามช่องทางออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ของตัวพวกเราเองนะคะหรือว่าจะเป็น Instagram Twitter TikTok นะคะก็สามารถติดตามพวกเราได้โดยการ search ชื่ออะไรชื่อ <laughs>
เป็นมุกค่ะ
เลย ชื่อของพวกเรานะคะก็พิมพ์ u.myclass หรือว่าพิมพ์ u myclass นะคะแล้วก็พลอยฝน my class Great my class Fime my class Bam my class แล้วก็ Clear my class นะคะ
พี่คลี
อืม
ก็ search ได้เลยชอบใครรักใครก็ search ตามออนไลน์ได้เลยค่ะจะเจอพวกเราเองค่ะ
ครับผม ได้ครับ ได้ครับสุดท้ายอยากให้ฝากถึงน้องๆดีกว่าว่าใครที่อยากจะมาทำตรงนี้อยากจะมาเป็นไอดอลเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างหรือว่า
อ่ะได้ ต้องเตรียมตัวอย่างไร
ใช่ในการจะมาทำตรงนี้ครับผม
ก็แบบว่าเป็นอันดับแรกคือต้องมีใจรักค่ะอย่างตัวหนูเองอย่างเงี้ยคือหนูเป็นคนที่แบบไม่เคยเรียนร้องไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนหน้านี้เลยคือแบบ
อืม อืม
ด้วยใจรักใจชอบอย่างเดียวเลยค่ะคือถ้าใจเราไปอ่ะแบบทุกอย่างมันจะตามมาเองแบบความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยแบบหนูเชื่อว่าหนูทำได้หนูมาตรงนี้ได้ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ที่อยากจะเป็นไอดอลอะไรเงี้ยค่ะถ้าแบบตั้งใจและพยายามก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ครับผมได้ครับนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณทาง MINDCLAZZ นะครับฝ่าฝนกันมาวันนี้
นะฮะ
เนื่องจากว่าทั้งอุปสรรคการเดินทางแล้วก็ฝนตกหนักนี่ปากซอยน้ำท่วมใช่ไหมฮะ
น้ำท่วมน้ำท่วมหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติทาง BananaMaxTV นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากทุกคนนะครับที่กำลังติดตาม BananaMaxTV กันอยู่นะครับสำหรับน้องๆวง MINDCLAZZ ก็ติดตามน้องๆได้ทุกช่องทางที่เราพูดไปแล้วแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆเวลามีคอนเสิร์ตกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง1 3 4 5 คนนะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนอนหลับฝันดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมาก
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ั
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
บสวัสดีคร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
บ๊ายบาย